บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติ อบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการ พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจ สำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ทำสมาธิ ในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญา ในธรรม ในเบื้องต้น ได้แสดงอธิบาย พระพุทธเจ้าทรงสอนกรรมฐาน ตามนัยยะ ที่มีแสดงไว้ ในทเวทาวิตักกสูตร และเมื่อ พระองค์ ได้ทรงแสดงถึง การปฏิบัติกรรมฐานของพระองค์เอง เมื่อ ยังทรงเป็นพระโพธิสัตว์ยังไม่ได้ตรัสรู้ ว่าทรง ปฏิบัติ แยก วิตก ออกให้เป็นสองส่วน ที่เป็น อกุศลวิตก ส่วนหนึ่ง ที่เป็นกุศลวิตกส่วนหนึ่ง เมื่อรวมความเข้ามาแล้ว ก็คือ ทรง พิจารณากำหนด วิตกคือความตรึกนึกคิดนี้เอง ให้รู้ว่า ความตรึกนึกคิดที่บังเกิดขึ้น ในพระหทัยแห่งพระองค์นั้น ถ้าเป็นอกุศล ก็ทรงกำหนดพิจารณาให้รู้ พร้อมทั้งโทษ และ ทรงรักษาจิตคุ้มครองจิตของพระองค์ มิให้ตรึกไป นึกคิดไป ในทางอกุศล แต่ทรงปฏิบัติ ฝึกจิตอบรมจิต ให้ตรึกไปในฝ่ายกุศล ซึ่งก็ทรงทำได้ และ เมื่อทรงได้กุศลวิตก ไว้ มากแล้ว ก็ได้ทรง กำหนดพิจารณา เห็น ขึ้นอีกขั้นหนึ่งว่า แม้จะเป็น กุศลวิตก แต่เมื่อ ตรึกนึกคิด นานเกินไป กายก็จะ เหน็ดเหนื่อย จิตก็จะฟุ้งซ่าน ไม่เป็นสมาธิขึ้นได้ จึงได้ ทรง ละ วิตกคือความตรึกนึกคิดแม้ที่เป็นกุศลนั้น ตั้งจิต ให้สงบอยู่ในภายใน เหมือนอย่างนั่งเข้ามานั่งอยู่ในภายในจิตให้จิตนั่งอยู่ในภายใน สงบอยู่ในภายใน ทำความรู้ อยู่แต่เพียงว่า ธรรมเหล่านี้มีอยู่ เท่านั้น พระพุทธองค์ เมื่อได้ตรัสสอน วิธีปฏิบัติกรรมฐาน มาถึงขั้นนี้ ว่าพระองค์ทรงปฏิบัติได้ และพระองค์ได้ทรงปฏิบัติ สงบ แม้ที่เป็นกุศลวิตก ตั้งจิตให้กำหนด อยู่ในภายใน ดังกล่าว สมาธิของพระองค์ จึงบังเกิดขึ้น มากขึ้น แนบแน่นขึ้น จึงทรงบรรลุถึง ฌาน คือสมาธิที่แนบแน่น เข้าขั้น ฌานที่หนึ่งฌานที่สองฌานที่สามฌานที่สี่ จึงทรงมีจิต ที่บริสุทธิ์ ขาวคือสะอาดผ่องแผ้ว อ่อนควรแก่การงาน จึงทรงน้อมจิต ไปเพื่อรู้ ก็ทรงได้พระญาณสาม ปุเพนิวาสานุสติญาณ ความรู้ระลึกถึงขันธ์เป็นที่อาศัยอยู่ในปางก่อนได้ จุตูปปาตญาณ ความหยั่งรู้ จุติคือความเคลื่อนอุปบัติคือความเข้าถึง ชาตินั้นๆของสัตว์ทั้งหลาย ว่าเป็นไปตามกรรม และอาสวัคยญาณ ความรู้เป็นเหตุสิ้นอาสวะ ตรัสรู้อริยสัจสี่ จึง ทรงสิ้นชาติสิ้นภพ และมีพยานอย่างรู้ว่าชาติสิ้นแล้ว เสร็จกิจที่จะพึงกระทำ เหมือนอย่างนี้ แล้ว ไม่มีกิจอื่น ที่จะพึงกระทำเพื่อเป็นอย่างนี้ต่อไปอีก ดังนี้ คือตรัสรู้ พระสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ ได้ทรงเล่าถึง ปฏิปทาที่ทรงปฏิบัติมาเอง โดยความ ย่อดังนี้ และ ในตอนท้าย ของพระสูตร ได้ ทรงแสดงธรรมะสั่งสอน มีอุปมาสาธกธรรม โดยที่ ได้ตรัสอุปมาไว้ ว่าเหมือนอย่างว่า มีที่ลุ่มน้ำ มากไปด้วยโคลนตม และมีหมู่เนื้อใหญ่ อาศัยอยู่ ได้มี บุรุษที่มุ่งร้าย ได้ เปิดทางให้เนื้อออกมา อันเป็นทาง ทำลาย และใช้ เนื้อต่อ ตัวผู้ เนื้อต่อตัวเมีย สำหรับที่จะ ล่อ หมู่เนื้อใหญ่ ให้ออกมา จากที่อาศัย มา ตามทางที่ต้องการ จะ ทำลายเนื้อ ฝ่ายฝูงเนื้อใหญ่ ก็ ถูกล่อออกมา โดยเนื้อต่อ ตัวผู้ เนื้อต่อตัวเมีย มาตามทางที่ทางเปิดที่พราน ในพราน เปิดให้ออกนั้น จึงถูกทำลาย ให้ ลดน้อยลงไปโดยลำดับ แต่ก็ได้มี บุรุษผู้มุ่งดี ได้ เปิดทางอันเกษม สำหรับให้เนื้อ ออก และเมื่อเนื้อได้ออก ตามทางอันเกษม ที่บุรุษผู้มุ่งดีเปิดเอาไว้ หมู่เนื้อก็มีความเจริญขึ้น เมื่อได้ตรัส เป็นนิทาน ขึ้นมาดังนี้ ก็ได้ทรงสาธกด้วยธรรมะ ทรงชี้ว่าที่ลุ่มน้ำ อันมีเปลือกตมเป็นอันมากนั้น ก็ได้แก่ กามคุณารมณ์ คืออารมณ์ ที่ ประกอบด้วยกามคุณ อันได้แก่ รูป เสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะสิ่งถูกต้อง ที่น่ารักใคร่ปรารถนาพอใจทั้งหลาย เทียบกับ ที่ลุ่มน้ำอันประกอบด้วยเปลือกตมเป็นอันมาก ฝูงเนื้อใหญ่ ที่อาศัยอยู่ ในที่ลุ่มน้ำนั้น ก็ได้แก่หมู่สัตว์ คือหมู่ชน เป็นอันมากในโลกนี้ และ บุรุษผู้มุ่งร้าย คือพราน ที่ต้องการทำลายเนื้อ ก็ได้แก่มาร ผู้มุ่งร้าย เนื้อต่อ ตัวผู้ ก็ได้แก่นันทิราคะ ความ ติดใจ กำหนัดยินดี ด้วยอำนาจของความเพลิดเพลิน ในกามคุณารมณ์นั้น เนื้อต่อตัวเมีย ก็ได้แก่อวิชชา คือความไม่รู้ ในสัจธรรม ธรรมะที่เป็นตัวความจริง หนทางที่ผิด ซึ่ง ในพรานต้องการให้เนื้อออกมา เพื่อทำลายนั้น ก็ได้แก่มิจฉามรรค มรรคคือทางที่ผิด มีองค์แปด อันได้แก่มิจฉาทิฏฐิ ความเห็นผิด มิจฉาสังกัปปะ ความดำริผิด มิจฉาวาจา เจรจาผิด มิจฉากัมมันตะ การงานผิด มิจฉาอาชีวะ เลี้ยงชีวิตผิด มิจฉาวายามะ เพียรพยายามผิด มิจฉาสติ ระลึกผิด มิจฉาสมาธิตั้งใจผิด ส่วน บุรุษผู้มุ่งดี ซึ่งเปิดทางอันเกษม สำหรับช่วยเนื้อ หมู่ใหญ่ ทั้งหลาย ก็คือ ตถาคต ก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และ หนทางอันเกษม ที่บุรุษผู้มุ่งดีเปิดให้หมู่เนื้อ ออก มานี้ ก็ได้แก่สัมมามัค คือทางอันชอบมีองค์แปด อันได้แก่สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะความดำริชอบ สัมมาวาจาเจรจาชอบ สัมมากัมมันตะการงานชอบ สัมมาอาชีวะเลี้ยงชีวิตชอบ สัมมาวายามะ เพียรพยายามชอบ สัมมาสติระลึกชอบสัมมาสมาธิตั้งใจชอบดังนี้ เพราะฉะนั้น จึงได้ทรง สั่งสอนแนะนำ ให้ ผู้มุ่งปฏิบัติธรรมะทั้งหลาย ได้ ตั้งใจ ปฏิบัติตามที่ทรงสั่งสอน ดำเนิน ในสัมมามัค คือทางถูกชอบ ที่ได้ทรงแสดงไว้ เพื่อประสบ ความสุขสวัสดี ดังนี้ เพราะฉะนั้น นิทานสาธกธรรม ที่ทรงแสดงนี้ จึงเป็นข้อเตือนใจ ผู้มุ่งปฏิบัติธรรมทุกๆคน ให้ พิจารณากำหนดดูให้รู้จัก ว่าอะไร เป็น มิจฉามรรคคือทางผิด อะไรเป็นสัมมามรรค คือทางชอบ และ ให้พิจารณาดูว่า เมื่อยังไม่ได้อบรมจิต จิตนี้ ก็ย่อม มีที่อยู่อาศัย โดยมาก ก็คือ กามคุณารมณ์ ในโลก หรือที่เรียกกันว่าโลก ก็คือกามคุณารมณ์ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่น่ารักใคร่ปรารถนาพอใจทั้งหลาย มี นันทิราคะ คือความติดใจยินดี เพลิดเพลิน อยู่ในโลก ก็คืออยู่ในกามคุณารมณ์ อาศัยอวิชชา คือความไม่รู้ในสัจจะที่เป็นตัวความจริง ว่า นั่นเป็น ตัวทุกข์ เป็นตัวเหตุเกิดทุกข์ เพราะฉะนั้น นันทิราคะ ความติดใจยินดีเพลิดเพลิน อยู่ในโลก หรือในกามคุณารมณ์ทั้งหลาย จึงเท่ากับเป็น นกเนื้อต่อ เท่ากับเป็นเนื้อต่อ ตัวผู้ อวิชชาคือความไม่รู้ในสัจจะที่เป็นตัวความจริงเท่ากับเป็นเนื้อต่อตัวเมีย ซึ่ง ล่อใจสัตว์ตวโลก นี้ ให้ติดใจยินดีอยู่ ใน ที่ลุ่ม น้ำ อันประกอบด้วยเปลือกตม และดำเนินไปในทางที่ผิด อันเป็นมิจฉามรรค เพราะฉะนั้น จึงเป็นการดำเนินไปในทุกขสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ จึงต้องประสบความทุกข์ต่างๆไม่พ้นทุกข์ไปได้ ต่อเมื่อ ได้มากำหนดจัก ตัวนันทิราคะในจิตใจนี้ คือความติดใจยินดีเพลิดเพลิน กับทั้งอวิชชา คือความไม่รู้ ในสัจจะที่เป็นตัวความจริง ว่าเป็น เหมือนอย่าง เนื้อต่อ ซึ่ง ล่อจิตใจอันนี้ ให้ ติดให้เพลิดเพลิน อยู่ใน ห้วงของความทุกข์ต่างๆ ไม่ให้สลัดออกได้ และให้ดำเนินไปในทางที่ผิด อันเป็นทุกขสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ จึงต้องประสบความทุกข์ เพราะฉะนั้น ก็ให้กำหนดรู้ว่า นี่ก็คือเครื่องมือของมาร อันเป็นผู้มุ่งร้าย และมารนั้น โดยตรงก็ได้กิเลสมาร มารคือตัวกิเลส นี้เอง ซึ่ง เป็นเครื่อง ส่ง นันทิราคะ กับอวิชชา เข้ามา กำกับจิตใจ ล่อจิตใจอันนี้ ให้หลงติดยินดีเพลิดเพลิน ดำเนินไปในทางแห่งความทุกข์ ในเหตุแห่งทุกข์ ประสบทุกข์ ส่วนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรง ประกอบด้วยความมุ่งดี มุ่งที่จะ ช่วย ปลดเปลื้อง หมู่เนื้อหมู่ใหญ่คือสัตวโลกนี้ ให้พ้นจากความทุกข์ จึงได้ทรงเปิดทางที่ดีไว้สำหรับให้ดำเนิน คือมรรคมีองค์แปด เพราะฉะนั้น ก็ให้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน และปฏิบัติในทางมรรคมีองค์แปดที่ได้ตรัสแสดงไว้ และ ก็ปฏิบัติ ตามที่ ได้ทรงปฏิบัติมาแล้วที่ตรัสสั่งสอนเอาไว้ การปฏิบัติในสติปัฏฐาน ก็เป็นการหัดปฏิบัติ ทรงจิต น้อมไปในกุศลวิตก คือความตรึกนึกคิดที่เป็นกุศลนั่นเอง ดังที่ได้กล่าวแล้ว ซึ่งในเบื้องต้น ก็จะต้องคอยปรามจิต อุดหนุนจิต ที่ให้ ดำเนินวิตกคือความตรึกวิจารคือความตรอง ไปใน สติปัฏฐานที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน กำหนดลมหายใจเข้าออก ทำความรู้ในอิริยาบถ ยืนเดินนั่งนอน ทำความรู้ในอิริยาบถปลีกย่อย มี ก้าวไปข้างหน้าถอยไปข้างหลังเป็นต้น ให้ คือตรึกวิจารคือตรอง ไปในกุศลวิตกเหล่านี้ และเมื่อ ทำได้ ดีแล้ว ก็ สงบเข้ามากำหนดจิตอยู่ในภายใน ให้รู้ว่า ธรรมเหล่านี้มีอยู่ เมื่อเป็นกายก็กายมีอยู่ เวทนาก็เวทนามีอยู่จิตก็จิตมีอยู่ธรรมะก็ธรรมะมีอยู่ นั่งสงบอยู่ในภายในด้วยความรู้อยู่ในภายใน เมื่อเป็นดังนี้แล้ว สมาธิก็จะเจริญขึ้น เป็นทางแห่งปัญญาสืบต่อไป ต่อจากนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสวดและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป